จอ Android ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แทนจอเดิมเป็น สิบจุดสองห้า นิ้วนะฮะ ตัวนี้ YouTube World Map เล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้แรมแปดนะฮะ รวดเร็วทันใจนะครับ แปด คอนะฮะ ใส่ซิมได้นะรุ่นนี้ กล้องเดิมปกตินะครับ ฟังก์ชันเดิมมาครบนะ เมนูจอเดิม ระบบเดิมได้หมดนะฮะ ทัชสกรีนก็ได้นะฮะ ทัชสกรีน ทัชสกรีนจอเดิมได้นะ ระบบเสียงก็ทาง เอ ยู เอ็กซ์ รถนะครับ ไม่มีดัดแปลงนะฮะ วิทยุอะไรของเดิมใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้ไดเดิมใช้ได้ปกตินะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เข้า เอ ยู เอ็กซ์ เข้า Android ได้ปกตินะครับ ลงทะเบียน Play Store ได้นะฮะ
เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ประมาณนี้นะฮะตั้งค่า System ได้นะครับ โอเคนะครับ สี่จี ได้นะ ใส่ซิมได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ระบบเดิมมาครบนะครับสำหรับ Mazda Skyactiv ทุกรุ่นนะฮะ มี Mazda สอง Mazda สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ได้หมดนะครับ ขอบคุณครับ